เอาค่ะพี่น้อง หลังจากไปทำบุญกลับมาแล้ว มาเจอกันกับของไผบัดนี้ โค้งสุดท้ายเซียนพิษณุโลกสิฟันให้ตัวใดเนาะพี่น้องเนาะ เซียนพิษณุโลกสิฟันให้เฮาตัวใด โอ้เพิ่นก็มาหาหาคือกันเว้ย ลางฟันหาศูนย์หาหนึ่งหาหกหาห้า อ่ะมาคุยกันกับเซียนพิษณุโลกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ โทรศัพท์คือบ่ได้บัดนี้ เนาะ โอ้ยโทรศัพท์ก็อยากล้วน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่ เป็นยังไงแดดร้อนไหม
ร้อนดี
<laughs> แตงโมได้ขายดีไหมพี่แตงโม
ก็มันก็ไม่ได้ขายดีร้อนร้อนดีแต่ขายก็
พอประมาณ
อย่างนั้นอย่างนั้นนะ
อ๋อพอประมาณ
มันก็พอได้พอได้ไป
ค่ะ อ่ะ เอฟ ซี ขอกันเยอะบอกว่าเมื่อไหร่จะไปตามโค้งสุดท้ายเซียนพิษณุโลก <laughs> อ๋อเออตามแม่ครัวตามอยู่แล้วค่ะก็เลยบอกเมื่อวานนี้ก็โทรมาแล้วก็คอมเมนต์เข้ามาด้วยค่ะพี่ อ่ะ มาคุยกัน เข้าเรื่องเลยนะพี่นะ
ครับ
หนึ่งธันวาคม หกเจ็ด โค้งสุดท้าย เซียนพิษณุโลก โอเคค่ะ
ลองฟังดู อาจารย์ท่านอื่นดูเหมือนไม่ไม่มีแบบนี้เลย
มีไม่กี่เจ้าค่ะที่ที่
ไม่ไม่ได้มี
เออ
ไม่ชนไม่ชนกับเขาเลย
เออใช่ มีปู่ปู่
วิ่งศูนย์เม็ดเดียว
อ๋อวิ่งศูนย์บนป่ะพี่
ครับศูนย์บนเม็ดเดียว
วิ่งรูด บน ศูนย์ค่ะ
ศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์
ศูนย์ศูนย์ หนึ่งศูนย์
สองศูนย์สามศูนย์
สองศูนย์ สามศูนย์
เอ๊ะ ศูนย์มันเอ๊ะไม่ใช่ศูนย์มันต้องอยู่หลักสิบตาม เมื่อกี้บอก สองก็อยู่หลักหน่วย
อ๋อ อ๋อ บอกผิดใช่ไหม
ใช่ศูนย์ต้องอยู่หลักสิบ
อ่าเดี๋ยวเปลี่ยนใหม่ก็ได้ เดี๋ยวเขียนใหม่ก่อน หนึ่งธันวาคม หกเจ็ด โค้ง สุดท้าย เซียน พิษณุโลก โอเค
วิ่งศูนย์เม็ดเดียว ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์สอง
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว วิ่ง รูด บน ศูนย์ จับคู่มีศูนย์ศูนย์ แล้วก็ศูนย์หนึ่งใช่ไหม
ครับ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์สอง
ศูนย์สอง ศูนย์สามใช่ไหม
ครับศูนย์สาม
อ่า ว่าเลยค่ะ
สามตัว ศูนย์ศูนย์สอง
ศูนย์ศูนย์สอง
ศูนย์สาม
ศูนย์ศูนย์สามใช่ไหม
สี่สี่ศูนย์สาม
มันจะมีเดี๋ยว ศูนย์ศูนย์สอง ศูนย์ศูนย์สามใช่ไหม
ใช่
แล้วก็สี่ศูนย์สามใช่ไหม
ครับศูนย์ศูนย์สองแล้วก็ สี่ศูนย์สาม
อ้าวศูนย์ศูนย์สามไม่มี
ครับศูนย์ศูนย์สามไม่มี เอาศูนย์ศูนย์สามไปด้วยก็ได้
อ่ะโอเค จัดไปแล้วค่ะ
แล้วก็เมื่อวานเมื่อวานผมทำได้เก้าหลักสิบ ได้เก้าหลักสิบ
ข้างล่างบอก
ข้างบน
เหรอ
เมื่อวานผมลองทำดูมันก็เข้ามาสามงวด หลักสิบ
ค่ะ ค่ะ
แต่ทีนี้ผมจะเอาห้ากับสี่ที่ให้คุณไปรุ่นก่อนเนาะ
ค่ะ
ตั้งแต่คลิปแรก
ค่ะใช่
ห้ากับสี่เอาห้ากับสี่ใส่
เออ
ห้าเก้าสี่ เก้าสอง
ห้าเก้าสี่ห้าเก้าสองใช่ไหม
เก้าหลักสิบ
เออ นั่นแหละ มันก็เลย
เก้าห้าเก้าสี่
อ๋อ เลขสองตัวอีกใช่ไหม
ครับสองตัว
เก้าห้า เก้าสี่
เก้าสอง
เก้าสอง โอเค
จับคู่หางนึง จับคู่หางนึงจับ
อ่า อ่า
จับสามตัวหางนึง
ค่ะ
สี่เก้าห้า
สี่ เก้า ห้า โอเค เรียบร้อยค่ะ
ตัวที่เน้นตัวที่เน้นก็ศูนย์ศูนย์สอง
ตัวที่เน้น ศูนย์ศูนย์สอง
ศูนย์หนึ่งสอง สามลืมไปศูนย์หนึ่งสองตัว
ศูนย์หนึ่งสองอีกคู่หนึ่งใช่ไหม
ครับ
โอเค
ศูนย์ศูนย์สองกับศูนย์หนึ่งสอง
คือชุดเน้น
ครับ
โอเค
แต่หนึ่งหนึ่งสองสองตัวไม่ได้ลงไปนะใส่ลงไปด้วยก็ได้
โอเค
หนึ่งสอง
ค่ะ
สองตัวสองตัวก็จะเป็นศูนย์สอง
อืม ศูนย์สอง ค่ะ
งวดที่แล้วงวดนี้ไม่รู้ว่ามันจะเดินต่อไหมงวดที่แล้วมัน สองสองหนึ่งนะงวด สูตรเนี้ย
อ๋อ ค่ะ
งวดนี้มันจะเดินต่อหรือเปล่า
สำหรับสูตรบนเนาะ
ก็ ครับบน
ค่ะ แล้วแล้วล่างใช้ตัวเดิมไหมพี่
ล่าง ล่างก็ ใช้ตัวเดิมที่ให้คุณไปมันจะมี ห้าศูนย์ใช่ไหมห้าศูนย์
ค่ะ
ห้าห้า
ค่ะ
หนึ่งห้า
หกห้าค่ะ
ผมเน้นที่หนึ่งห้า
ค่ะ
เออหกห้าด้วย
ค่ะ
ผมเน้นที่หนึ่งห้าห้าหนึ่งใช่ไหม
ค่ะ เน้นที่ห้าหนึ่ง
ครับตามนั้น
ค่ะ โอเคค่ะ เรียบร้อย งั้น
โอเค
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะพี่
ครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อ่ะพี่น้อง สำหรับโค้งสุดท้ายของเซียนพิษณุโลกเด้อค่ะพี่น้องเด้อโค้งสุดท้ายของเซียนพิษณุโลก ปล่อยมาแล้ว นี่ค่ะพี่น้อง นี่คือคลิปต่องวดที่เพิ่นให้มา เลขล่างยังอยู่ที่เดิมเด้อค่ะพี่น้องเด้อ วิ่งห้าตัวเดียวจับคู่มีห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าห้าและหกห้า ส่วนบนเพิ่นมาเปลี่ยนวิ่งตัวใหม่วิ่งรูดบน ศูนย์ จับคู่มีตัวไหนมีศูนย์ศูนย์ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม เลขสามตัวมีศูนย์ศูนย์สอง ศูนย์ศูนย์สาม สี่ศูนย์สาม สี่เก้าห้า ศูนย์หนึ่งสอง วงกลมที่ศูนย์ศูนย์สองกับศูนย์หนึ่งสอง ส่วนเลขสองหางบวกเข้ามาอีกชุดหนึ่งก็คือเก้าห้า เก้าสี่ เก้าสองเนาะค่ะพี่น้องหนึ่งสองอ่ะ แคปหน้าจอไว้พิจารณาค่ะพี่น้องสำหรับคลิปต่องวดและ โค้งสุดท้าย เซียนพิษณุโลก พอกันคลิปหน้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะคลิปนี้ให้พี่น้อง เอฟ ซี ปังๆเฮงๆรวยๆมืออื่นเงินเต็มกระเป๋าสู้ขู่สุคน พอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ